มันจะมีโครงการของรัฐบาลโครงการหนึ่งซึ่งมันเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาละนะคะต่อเนื่องมาจากรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมาเนี่ยก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงนะคะโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เขาก็หวังเนาะคือมันจะวิ่งไทยลาวแล้วก็จีนนะคะเป็นการเชื่อมโยงภูมิภาคนะคะแล้วก็เขาก็หวังว่าโครงการนี้มันจะช่วยเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายความเจริญไปยังภูมิภาคอื่นๆแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงระดับภูมิภาคในมุมของการท่องเที่ยวด้วยเรื่องของการค้าด้วยเนี่ยนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีการทำ สายแรกก่อนก็คือสายกรุงเทพนครราชสีมานะคะจะเป็นสายแรกที่ดำเนินการให้สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังลาวแล้วก็จีนได้นะคะโครงการรถไฟความเร็วสูงในบ้านเรานี่ก็เป็นโครงการที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลของจีนนะคะในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเชื่อมโยงระหว่างกรุงเทพหนองคายระยะที่1คือเส้นเนี่ยมันจะเป็นกรุงเทพหนองคายแต่ช่วงแรกเนี่ยเขาจะทำกรุงเทพโคราชก่อนโดยฝ่ายไทยจะเป็นคนลงทุนเองทั้งหมดนะคะแล้วก็ดำเนินการก่อสร้างเรื่องของงานโยธาโดยใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างก็ระบบรถไฟของจีนซึ่งอันนี้ก่อสร้างไปแล้วตั้งแต่เมื่อปี 60 แล้วนะคะคาดว่านะเฟสแรกเนี่ยจะเปิดให้บริการในภายในปี 2570 และเขาก็ประเมินว่าผลตอบแทนเศรษฐกิจจะอยู่ที่ 11.68% ทีนี้ระยะทางทั้งหมดเนี่ยนะคะระยะทางทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ 250.77 กิโลเมตรมี 6 สถานีด้วยกันเริ่มต้นที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็สถานีดอนเมืองสถานีพระนครศรีอยุธยาสถานีสระบุรีสถานีปากช่องแล้วก็ไปสิ้นสุดในเฟสแรกที่สถานีนครราชสีมาเนี่ยนะคะมันก็จะมีทั้งหมดเนี่ย64 ตู้ 1 ขบวนจะมี 8 ตู้มีจำนวนที่นั่ง 594 ที่นั่งนะคะราคาเนี่ยน่าสนใจราคาก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้แรงมากจนเกินไปนะถ้าเรียงตามสถานีดอนเมืองเนี่ย105 บาทอยุธยา 195 สระบุรี 278 ปากช่อง 393 แล้วก็โคราช 535 บาทอันนี้เป็นราคาที่เขาได้มีการกำหนดเอาไว้ระยะเวลาจากกรุงเทพไปโคราชเนี่ยอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะถือว่าก็ทำเวลาได้ดีพอสมควรทีเดียวนะคะทีนี้คำถามคือเล่าเรื่องนี้ทำไม <laughs> เล่าซะยาวเลยเกริ่นซะยาวคืออย่างนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าสถานีเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 6 สถานีใช่ไหมคะหนึ่งในสถานีที่เคย หยุดชะงักแล้วเป็นปัญหานั่นก็คือสถานีพระนครศรีอยุธยาด้วยความที่อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลกนะคะแล้วก็มีโบราณสถานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะก็เป็นแบบมรดกสำคัญของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่แสดงความเป็นห่วงกังวลว่าเอ๊ะถ้าหากว่าไปสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะกระทบอะไร กับโบราณสถานอันทรงคุณค่าของอยุธยา แล้วเพราะว่าอยุธยาได้รับการคัดเลือกเป็นมรดกโลกด้วยใช่ไหมคะ ก็เลยเกิดการพูดคุยถกเถียงกันแต่ว่าล่าสุดนี้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วค่ะ สามารถที่จะเดินหน้าในการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงที่สถานีพระนครศรีอยุธยาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีทางคณะผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรที่ปรึกษาของคณะกรรมการมรดกโลกเขาก็ลงพื้นที่มาดูแล้วก็มีการให้คำแนะนำว่าถ้าหากว่าจะสร้างเนี่ยจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไร แล้วว่าทางกรมศิลปากรเองก็สนับสนุนกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันกันละกันนะคะ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะทางจังหวัดได้มีการต้อนรับ นายมิสเตอร์ไมเคิลเพียสันแล้วก็มิสเตอร์กามินี เป็นคณะผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรที่ปรึกษาของคณะกรรมการมรดกโลกค่ะ ลงพื้นที่ไปที่อยุธยานะคะ เพื่อติดตามโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงสถานีอยุธยานี่แหละค่ะ โดยมีนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากร มีตัวแทนบริษัทก่อสร้าง มีผู้แทนจากการรถไฟแห่งประเทศไทย มีคณะทำงานค่ะ มาร่วมกันหารือในครั้งนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปดูสถานที่จริงว่าการก่อสร้างมันจะเป็นยังไง ก่อนที่จะนำข้อมูลที่ได้รับนั้นส่งไปยังคณะกรรมการมรดกโลกต่อไป ทีนี้ทางอธิบดีกรมศิลปากร คุณพนมบุตรก็บอกว่าทางกรมศิลปากรเนี่ยสนับสนุนการจัดสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงช่วงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยได้มีการส่งผล HIA ไปยังคณะกรรมการมรดกโลกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งกรมศิลปากรมีความต้องการให้สร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง โดยจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อมรดก พื้นที่มรดกโลก จึงได้มีการเชิญคณะผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรที่ปรึกษาคณะกรรมการมรดกโลกมาให้คำแนะนำค่ะ โดยเบื้องต้นเนี่ยเขาให้คำแนะนำเอาไว้ 2 ประเด็นใหญ่ด้วยกัน 1 ก็คือว่า เขาบอกว่าถ้าจะสร้างจะต้องปรับลดความสูงของสถานีลงค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็มีการมองว่าถ้าหากว่าสถานีมันสูงมันยกระดับเนี่ยมันจะไปบดบังทัศนียภาพนะมันจะเป็นภาพที่มันไม่งามไม่น่าดูหรือเปล่าเนี่ยนะคะเขาก็แนะนำว่าต้องปรับลดความสูงของสถานี ปรับปรุงหลังคาให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ และจะต้องปลอดภัยกับพื้นที่รอบข้างด้วยคำแนะนำที่2ค่ะเขาก็บอกว่าต้องไม่ดำเนินการก่อสร้างทับสถานีเดิม ซึ่งเป็นสถานีเก่าแก่นะคะ โดยทางกรมศิลปากรประสานกับทีมบริษัทก่อสร้าง ให้ดำเนินการปรับแบบตามคำแนะนำของคณะกรรมการค่ะ โดยทางกรมศิลปากรได้ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับทางคณะกรรมการ ถึงแนวปฏิบัติที่จะเกิดขึ้นระหว่างการก่อสร้าง โดยระหว่างการก่อสร้างก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านของโบราณคดี มาร่วมตรวจสอบพื้นที่ระหว่างการก่อสร้างด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นไปตามหลักวิชาการ แล้วก็ตามหลักสากลด้วย แล้วก็หลังจากการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีการประกาศพื้นที่ควบคุมโบราณสถานเพิ่มเติม โดยกรมศิลปากรยืนยันว่าจะปกป้องมรดกโลกแห่งนี้เอาไว้ให้ดีที่สุดนะคะ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเมืองให้เจริญก้าวหน้าควบคู่กันไป แล้วก็หวังว่าจะทำให้คนในพื้นที่เนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและอยู่ร่วมกับมรดกโลกโดยที่ไม่ทำลายโบราณสถานที่มีความเป็นมรดกโลกไม่ว่าโบราณสถานนั้นจะเป็นมรดกโลกหรือไม่ก็ตามแล้วก็หวังว่าทางรถไฟนี้จะสร้างรายได้โดยอยุธยาก็ยังคงเป็นมรดกโลกอยู่ต่อไปนะคะก็น่าจะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับเรื่องของการก่อสร้างสถานีรถไฟที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะก็นี่แหละก็ถือว่ามีความคืบหน้าเพราะว่าตอนนี้ถ้าหากว่าตอนแรกถ้าหากว่าสร้างตรงนี้ไม่ได้เนี่ยโครงการนี้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นฟันหลออยู่ตรงพื้นที่อยุธยาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันมีเวทีเสวนาทางวิชาการพูดคุยถกเถียงเอาข้อมูลมาวางกันเนี่ยว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าจะไปสร้างแล้วมันจะกระทบอะไรกับพื้นที่ของมรดกโลกหรือไม่นะคะก็ดูแล้วก็ ทางภาครัฐเองก็พยายามที่จะให้ไม่กระทบให้ได้ ไม่พยายามที่จะไม่ให้กระทบกับพื้นที่ตรงนั้นให้ได้มากที่สุดนะคะอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญทีนี้พอพูดถึงรถไฟความเร็วสูงเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะใครๆก็แข่งกันเรื่องของความเร็วของรถไฟเนาะบ้านเราเนี่ยก็กำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงแล้วนะคะในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยนะคะหรือว่าในต่างประเทศเขาก็มีรถไฟความเร็วสูงกันมาตั้งนานแล้วอย่างที่จีนเนี่ยที่จีนเขาก็มีรถไฟความเร็วสูงนะคะนี่ล่าสุดเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเขามีการเปิดตัวรถไฟในเชิงพาณิชย์นะคะที่มีความเร็วมากที่สุดในโลกค่ะอยู่ที่ 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือปัจจุบันเนี่ยจีนมีอยู่แล้วนะคะจีนมีรถไฟแม็กเลฟซึ่งเป็นรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งในเซี่ยงไฮ้ตอนนี้เป็นรถไฟพาณิชย์ที่รถไฟในเชิงพาณิชย์ที่มีการทำความเร็วที่สุดอยู่ที่ 430 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเขาก็เปิดตัวเร็วมากขึ้นไปอีกเป็น 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ